เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะใครกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนจับเจ้า Tornadus กันนะครับผมโอเควันนี้เนื่องจากมีคนบอกว่ามันหลุดง่ายมากโยนไม่ถึงนู่นนี่นั่นนะครับผมจะมาสอนจับเจ้านี่อย่างละเอียดกันนะครับผมจริงๆมันโยนได้ทั้งบนและล่างเลยนะผมโยนได้ทั้งคู่เลยนะผมว่ามันไม่ยากเกินไปนะผม ล็อกบอลก่อนล็อกบอลนี่อยู่ประมาณหงอนนะผมมองว่าเขาเป็นไก่มากกว่านก <laughs> เหมือนไก่เลยนะถ้าตีมานะครับผมเวลาเขาตีมาแอนิเมชันตอนเราจะโยนบอลโยนตอนไหนโยนตอนที่หางเนี่ยดูหางข้างล่างพับกลับไปใกล้ถึงเนี่ยโยนบอลได้เลยผมว่าปีกมันดูยากไปนิดนึงทุกคนมันจะจำยากว่ามันต้องขึ้นไปตรงไหนวะอะไรเงี้ยดูหางทุกคนเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับหางเขาจะพับกลับไปพอเขาตีมาเราควงบอลรอพอใกล้ๆถึงเนี่ยนะครับเราโยนสวนไปเลยนะครับหางอะนะดูหางไว้นะครับผมเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง ปั๊บ หางกับปีกมันกลับไปเหมือนกันทุกคนแต่ปีกมันดูยากหางมันดูง่ายกว่าผมสังเกตหางนะทุกคนเห็นปะโอเคเมื่อล็อกบอลแล้วนะเหมือนเดิมนะผมใครต้องการจับไม่ง่ายนะครับผมใช้เบอร์รี่ทองใครอยากได้ลูกอมเยอะก็ใช้สับปะรดไปเลยนะผมอยากสอนจับว่ะ เอาไงดีเนี่ยใช้สับปะรดแล้วกันโอเคตัวนี้นะครับผมล็อกบอลแล้วนะรอมันตีนะ นี่นะครับผม อันนี้โยนบอลก่อนอย่าโยนให้ทั้งสองแบบเลยขอให้มันไม่ติดง่ายเลยกัน <laughs> ควงบอลอ้อย พลาด บอลมันค้างๆยังไงไม่รู้เมื่อกี้เอาใหม่นะล็อกบอลเท่านี้อ่ะโยนบอลก็ได้ตีมา ขอใช้สมาธินิดนึงเดี๋ยวสอนแล้วหลุดเขิน <laughs> มานะครับผม ตีมาพอเขาเริ่มตีเราจะควงบอลนะครับ พอหากลับไปปุ๊บเราโยนสวนไปนะครับมันอยู่ประมาณนี้ทุกคนผมโยนมาประมาณนี้มั้งเมื่อกี้นะฮะ speed ต่ำๆแล้วลองดูแล้วกันผมปล่อยบอลประมาณไหนนะทุกคนฮะ โอเค เอาใหม่นะครับ อ่ะมันอยู่สูงเดี๋ยวผมโยนสูงให้ดูด้วยนะครับ มันพอโยนได้ผมจะแนะนำทั้งคู่ละกันถ้าอันไหนที่ไม่แนะนำโยนสูงผมก็จะโยนข้างล่างให้อย่างเดียวนะครับควงบอลพอหากลับไปปุ๊บขวนไปเลยเห็นไหมฮะไม่ยากทุกคนมาประมาณครึ่งจอถึงตรงนี้นะครับผมประมาณนี้เองผมว่าเมื่อกี้นะถ้าผมดูไม่ผิดนะ โอ้โหติดแล้วว่าโยนด้านบนไม่ได้เลยอ่ะทุกคนโยนด้านบนก็แค่โยนแรงขึ้นเฉยๆครับโยนแรงขึ้นนิดเดียวนะครับผมนะ ไม่ยากแอนิเมชันอ่ะให้ดูหางพอหางพับใกล้เก็บปุ๊บเนี่ยใกล้หมดเนี่ยเราโยนบอลสวนไปเลยนะครับผมเอาใกล้ๆหมดนะทุกคนนะครับนั่นแหละ perfect time ที่สุดนะจะไม่โดนตีนะครับผมหวังว่าได้เทคนิคไปแล้วจะจับได้ง่ายขึ้นนะก็อนาคตก็เอาไปล่า shiny ก็อันเนี้ยนะเดี๋ยวผมจะ repost ให้แล้วกันว่าผมเคยทำคลิปสอนจับมาแล้ว <laughs> โอเคเนาะนะครับผมตอนนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะขอบคุณ supporter ทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนช่องเรานะฮะและใครที่พอมีกำลังนะอยากสนับสนุนช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างเลยนะครับก็จะขอบคุณมากๆนะขอบคุณล่วงหน้าเลยนะใครที่จะสมัครเข้ามาเป็น supporter ช่องเรานะครับผมแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะสวัสดี